อ่าเราฝึกเชื่อมนะครับ เชื่อมด้วยธูปนะครับ เป็นเหล็กกล่องเชื่อมแบบอ่าแนวต่อฉากกันนะครับ เป็นเหล็กกล่องที่วางอยู่ตั้งฉากนั้นก็เป็นเหล็กกล่องสองนิ้ว หนาสองมิลครับ ลวดเชื่อมเราใช้ สามจุดสอง ครับ ไม่มีลวดเล็ก สองจุดหก นะครับ ไฟที่ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ก็คราวนี้จะสาธิตมุมผมปิดตู้เชื่อมแล้วนะครับ ก็คือจะสาธิตว่ามุมที่เราเชื่อมเนี่ยในการเข้าทำของลวดเข้าเชื่อมของลวดเนี่ยจะอยู่ลักษณะประมาณไหน เพราะว่ามุมมีผลมากต่อว่าจะเชื่อมติดหรือไม่ติดนะครับ ก็คือจะนะครับ ประมาณจากนี้ประมาณ สี่สิบห้าองศาหรือว่าสามสิบห้าองศาก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็จะเอียงมาฝั่งนี้ เอียงมาข้างหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็เดิน เดินโดยที่เรารู้ว่าเหล็กข้างล่างนี้หนากว่า ข้างบนบางกว่า เราก็จะเดิน แล้วก็มาพักข้างล่าง พักข้างล่างนะครับ เดินประมาณนี้นะครับ จน จนครบแนวนะครับ อันนี้ โดยประมาณเป็นอย่างนี้นะครับ จะสาธิตเชื่อมจริงนะครับคราวนี้ลวดใหม่นะครับ มันจะเริ่มอาร์ค ยากนิดหนึ่งก็เราก็สะกิดเคลียร์เคลียร์แล้วก็พาพอมันติดแล้วก็พากลับมาที่จุดจะเริ่มอาร์คนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูมันยาวด้วยครับ ลวดใหม่มันจะเชื่อมยากนิดนึงสำหรับมือใหม่มันจะสั่น ครับ เสร็จแล้วครับ มาดูแนวเชื่อมหลักจากที่เชื่อมเมื่อกี้ครับ นะครับ จะสังเกตเห็นตอนจุดเริ่มต้นนะครับ ไม่สวยไม่ดีนะครับ แล้วก็มาถึงจุดถัดมาคือเป็นรูนะครับ แล้วก็เริ่มดูได้นะครับ แนวเชื่อมเริ่มดูโอเคขึ้น เหตุผลนะครับ เพราะว่าหนึ่งเหล็กเราบางครับ แล้วก็ลวดเราใหญ่นะครับทำให้ผมต้องเดิน ได้ไม่ดีนักนะครับ เพราะว่าไฟก็สูงด้วยก็กลัวเหล็กจะทะลุนะครับ ก็ทะลุนะครับ ก็เลยได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ นี่แนวอื่นๆนะครับ แนวอื่นๆก็พอโอเคนะครับ การเชื่อมโดยมากก็ จะมีเชื่อมแบบเมื่อกี้ครับที่ต่อฉากแล้วก็เชื่อมแนวราบนะครับ แนวราบโดยที่ต่อสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราจะแท็กหัวท้ายก่อนก็ได้นะครับ ครับแท็กเสร็จก็ข้อสแลกนะครับ ดูนะครับว่ามันจะทะลุไหมนะครับ ว่าค่อนข้างเชื่อมยากอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่ทะลุครับแต่ แนว ค่อนข้างจะ อืมไม่ใช่ไม่สวยครับ แต่ว่าน้ำตัวบ่อหลอมละลายมันค่อนข้างบางครับเพราะถ้าแช่นานกว่านี้จะทะลุแน่นอน นี่ครับแนวเชื่อมหลังจากที่เมื่อกี้เชื่อมอ่าเชื่อมไปนะครับ มันก็จะบางมันจะไม่นูนมาก เพราะว่าเราเดินเร็วแล้วทูบมันใหญ่ครับ ไฟก็แรงนะครับ คราวนี้